สมศักดิ์เนี่ยมันสร้างกระแสมันโพสต์แผนผังขึ้นมาอันหนึ่งมันอ้างว่าเป็นผังกระบวนการสร้างกระแสบนโซเชียลฝ่ายสนับสนุนมีโซเชียลมีเดียของผมด้วยบอกว่าระบุว่ามันจะมีทหารคนหนึ่งชื่อพลตรีจักรชัยศรีคชาสามารถจะบอกผมให้โพสต์ตามที่ผมต้องการได้ซึ่งผมไม่รู้จักทหารคนนี้เลยแม้แต่นิดเดียวชื่อยังไม่เคยได้ยินเลยแล้วดึงเพจคุยทุกเรื่องสนธิเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องมโนเรือหายจริงๆคุณสมศักดิ์คุณนี่โคตรเลอะเทอะเลยขนาดคุณอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณยังหาเรื่องที่แม่งไม่จริงมาเป่าคุณที่ไม่เคยรู้จักผมเลยใช่ไหมว่าผมเนี่ยไม่ถูกทหารแต่ไหนแต่ไรมาแล้วไม่มีทหารคนไหนมาสั่งผมได้หรอกแม่งมีแต่มายิงผมคุณสมศักดิ์คุณโง่แล้วอย่าโง่แล้วโง่อีกคุณตอบคำถามผมอย่างซื่อสัตย์นะอย่าโกหกนะอย่ากระล่อนนะคุณอยู่ฝรั่งเศสตั้งกี่ปีเนี่ยใครให้เงินคุณใช้วะคุณกล้าตอบไหมคุณใครใครให้เงินคุณใช้ แล้วเที่ยวมาโพสต์ข้อความที่เป็นเท็จตลอดเวลาเพื่อสร้างกระแสกับตัวเองคุณสมศักดิ์ผมไม่อยากแช่งคุณหรอกเพราะคุณนี่ก็จะหมดสภาพอยู่แล้วผมสงสารคุณเรือหายเลยคุณสมศักดิ์